อย่านะ อย่าสงสารเวลาให้เงินขอทาน เวลาให้เงินขอทานให้รู้สึกดีค่ะ รู้สึกดีที่เราได้ไปเกื้อไปหนุนไปค้ำไปคูณผู้อื่น ให้เขามีชีวิตที่ดีขึ้นนะคะ และใช้เคล็ดลับในเรื่องของการตั้งจิตอธิษฐานเลยนะคะ อย่าจิตตกหรือรู้สึกสงสารเวลาให้เงินขอทาน เพราะทุกครั้งที่เรารู้สึกไม่ดีนะคะ เรากำลังเหนี่ยวนำเรื่องราวต่างๆ ที่ไม่ดีเข้ามาในชีวิต จิตใต้สำนึกเขาไม่รู้ค่ะว่าความรู้สึกที่เราสงสารนั้น เป็นความรู้สึกที่เราสงสารใครนะคะ แต่เขาเข้าใจว่าเราต้องการความรู้สึกนั้น เขาก็จะเหนี่ยวนำเรื่องราวต่างๆ ที่ทำให้เราเจอในเรื่องที่น่าสงสารเข้ามาในชีวิตของเรา และแน่นอนค่ะชีวิตเราก็จะแย่ลงนะคะ ให้ใช้เคล็ดลับในเรื่องของการตั้งจิตอธิษฐานทุกครั้งที่ให้เงินขอทานค่ะ ตั้งจิตอธิษฐานไปเลยค่ะ ด้วยอานิสงส์ผลบุญที่ข้าพเจ้าเกื้อหนุนค้ำคูณผู้อื่นให้มีชีวิตที่ดีขึ้น จากเงินที่ได้มาจากการประกอบสัมมาอาชีพชอบของข้าพเจ้าอานิสงส์ผลบุญนี้จงส่งผลให้ข้าพเจ้า มีโอกาสมีช่องทางการเงินการงานโชคลาภหลั่งไหลมาทุกทิศทุกทางง่ายๆสบายๆพูดประมาณนี้ก็ได้ หรือใครอยากให้เรามีโอกาสช่องทางในเรื่องของอะไร ก็พูดไปได้เลยนะคะ ยิ่งเราพูดกันติดต่อกันเกิน 17 วินาทีนะคะ ก็จะเกิดโมเมนตัมหรือแรงเหวี่ยงนะคะ ที่จะเหนี่ยวนำเหตุการณ์สถานการณ์ดีๆเข้ามาในชีวิต ซึ่งใครอยากรู้ความลับของกฎ 17 วิเข้าไป search ดูได้เลยนะคะ มีกูรูหลายท่านมากๆที่ให้ความรู้เรื่องของกฎ 17 วินะคะ ซึ่งความรู้สึกที่เราส่งออกไปนะคะ เป็นความรู้สึกที่ดี ก็จะนำพาแต่เรื่องดีๆมาให้เราเห็นไหมคะความรู้สึกต่างกันมากๆเลย ความรู้สึกสงสารกับความรู้สึกที่เราได้เกื้อหนุนค้ำคูณผู้อื่น ความรู้สึกไม่เหมือนกันใช่ไหมคะความรู้สึกสงสารก็จะดึงความสงสารเข้ามาในชีวิตของเรา ความรู้สึกที่เราได้เกื้อหนุนค้ำคูณผู้อื่น ความรู้สึกของเราก็จะเป็นความรู้สึกใจฟู ใจเบาใจสบายความรู้สึกดี ก็จะดึงดูดเรื่องราวดีๆมาให้กับชีวิตของคนเรานะคะ วันนี้ใครเผลอสงสารขอทานบ้างเอ่ยเปลี่ยนใหม่เลยนะคะ